มาที่ข่าววอลเลย์บอลกันบ้างดีกว่าค่ะพี่เจ
ครับ
ทางเมื่อวานค่ะ เขาก็มีการเปิดชุดแข่งทางโอลิมปิกด้วย ทางแกรนด์สปอร์ตเขาเปิดตัวชุดการแข่งขัน แล้วก็ชุดเดินทางของทัพนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะเดินทางไปชิงชัยในศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ เกมค่ะ ปารีสเกม ภายใต้แรงบันดาลใจค่ะ Be Our Spirit แล้วก็สำหรับรูปแบบการออกแบบในครั้งนี้นะคะก็นำลวดลายมาจากมรดกโลกบ้านเชียงค่ะ
ครับ
มาออกแบบเป็นชุดต่างๆ เพื่อที่จะสะท้อนถึงความเป็นไทย แล้วก็มรดกไทยค่ะ ที่ได้รับการยกย่องจากคนทั้งโลก ส่วนทางด้านนักกีฬาไทยค่ะ เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชุดแข่งเนี่ยมีความสวยงาม แล้วก็ผสมผสานกับแฟชั่นที่ทันสมัย พอสวมใส่ไปแล้วค่ะ ก็มีความภาคภูมิใจในการเป็นคนไทยด้วย พี่เจมองว่าไงบ้างดีไซน์ การออกแบบของเสื้อนักกีฬาที่จะไปลุยในศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่
อืมช่วงหลังก็ผมว่าผมชอบนะ
อืม
งานของ แกรนด์สปอร์ต ช่วงหลังที่เป็นพวกมหกรรมกีฬาเนี่ยดูดูเขาประณีตมากขึ้นเหมือนมีเวลามากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
คือเพราะว่ามันยังเป็นงานที่เขารับต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วแล้วผมว่าเออมันมีเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่เราเราก็อยากเห็นนะเราอยากเห็นว่าเออชุดทีมชาติทำไมเราออกแบบเหมือนที่ญี่ปุ่นเป็นไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นแบรนด์ระดับโลกแต่เป็นแบรนด์ไทยเนี่ยเราไม่มีเงื่อนไขจำกัดตรงนั้นแล้ว
ใช่ อืม ค่ะ ใช่
แล้วก็เห็นว่าแกรนด์สปอร์ตเขาก็เขาก็พยายามเปลี่ยนจริงๆสวยนะ
อืมใช่
อ่าสวยก็เอาเป็นว่าต่างชาติเห็นก็ก็น่าจะต้องเข้ามาถามอ่ะ
คือรู้สึกว่ามันก็มีความเก๋แล้วก็มีความที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยด้วยเหมือนกันในลวดลายของชุด
อ่าแล้วมันก็ดูร่วมสมัยคือมันก็จะบอกว่ามันมันจะมันจะเก่าก็ไม่เก่า
ใช่ อืม
นะครับจะใหม่ไปก็ไม่ขนาดนั้นแต่มันก็มี pattern ของมันอย่างเสื้อชุดนักกีฬาเนี่ยที่เป็นเสื้อโปโลเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดคือมันจะเป็นสีสีสีอ่อนแล้วก็สีเข้มที่แขนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้แต่เสื้อเสื้อสวยแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ ใช่ มันมีความคลาสสิกในตัวเนาะ
อืมเออเดี๋ยวขอบางที่ขอแกสปอร์ตบางที่ไม่ได้มาหลายปีแล้วไปฝากเลยนะทีมงานเดี๋ยวขอเสื้อหน่อย
โอเค
เอาเอาดื้อๆตรงนี้แหละเออใช่ใช่ไม่แต่ให้คนที่เขาไปทำข่าวแหละถูกต้องแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปโอลิมปิกก็เดี๋ยวทีมงานเราก็ไปนะ
ฝากทีมงานไปบอกแล้วกัน โอเค ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวแถลงวอลเลย์บอลเหมือนกันค่ะพี่เจ vnl สองพันยี่สิบสี่ รอบ final ค่ะ แล้วก็ทางนายกสมพรเขาก็ยืนยันอีกรอบว่าไม่มีแมตช์การแข่งขันพิเศษแล้ว
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสว่าอาจจะมีแมตช์พิเศษที่เกิดขึ้นจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้ในรอบ แปด ทีมค่ะ ทางนายกสมพรเมื่อวานเขาก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าในส่วนการแข่งขันแมตช์พิเศษเนี่ยระหว่างไทยกับทีมอื่นที่ตกรอบแรก จากการที่ได้คุยแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของเทคนิคสถานที่เรื่องของทีมแข่งขัน เพราะว่าแต่ละแมตช์เนี่ยนักกีฬาหลายๆชาติเนี่ยเขาก็เหนื่อยมาจาก สาม สนามที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทุกทีมที่ได้ไปเนี่ยที่ได้มาการแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยก็ได้ไปโอลิมปิก เขาก็อยากจะกลับไปแข่งกลับไปซ้อมที่ประเทศตัวเอง แล้วก็มีการแข่งขันพิเศษเนี่ยจะไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็ทางนายกสมพรเนี่ยเขาได้พูดถึงเรื่องโค้ชด้วยค่ะว่า อ่าเรื่องหัวหน้าฝึกสอนคนใหม่เนี่ยเขายอมรับว่าเขาไม่ได้ปิดโอกาสถ้าหากว่าโค้ชออสเนี่ยจะกลับมาคุมทีมชาติอีกครั้งก็มีความเป็นไปได้ทางนั้นค่ะรวมทั้งหารือเกี่ยวกับโค้ชต่างชาติด้วยคงจะต้องขอการสนับสนุนจาก เอฟ ไอ วี บี ค่ะว่ามีความจำเป็นที่ทำให้ทีมไทยของเราเนี่ยพัฒนาขึ้น แล้วก็มีการสัมภาษณ์ถึงเกี่ยวกับเรื่องน้องยูฟ่าด้วยเพราะว่าสามสนามที่ผ่านมาค่ะน้องเป็นคนที่เสิร์ฟเอสได้บ่อยเหมือนกันก็มีนักข่าวไปถามว่าตอนที่น้องเสิร์ฟเอสเนี่ยน้องคิดอะไรอยู่ทางยูฟ่าเนี่ยเขาก็ตอบไปว่า ตอนลงไปเสิร์ฟเนี่ยก่อนที่จะเสิร์ฟเอสเนี่ยเขาคิดแค่ว่าขอให้มันข้ามไปก่อน ซึ่งเรียกได้ว่าคือน้องคนเนี้ยเขามีพรสวรรค์มากๆเลยค่ะพี่เจ
อืม
เป็นคนที่เสิร์ฟแล้วก็เปลี่ยนเกม ได้มากมากๆเลย
อ่ะก็ก็ยินดีแหละนะครับที่เห็นเด็กๆขึ้นมาแล้วเขาได้โอกาสแล้วเขาทำได้เนาะเพราะว่าแรงกดดันในการเล่นกีฬาเนี่ยมันมันเยอะฟุตบอลก็โดนอีกแบบหนึ่งแต่วอลเลย์บอลเนี่ยผมว่าหนักกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ หนักมาก
อ่ะอันนี้พูดตรงๆเนาะคือเล่นเล่นดีบางทีก็เสมอตัวคือคือแต่เราเข้าใจอารมณ์ของแฟนในในโซเชียลณเวลานั้นนะครับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สมาคมก็ต้องมองแล้วก็สะท้อนถึงถึงตัวเองด้วยก็คือการบริหารจัดการที่ที่บางเรื่องมันมันก็เป็นเรื่องจริงที่ต้องพัฒนาด้วยนะครับเพราะวันนี้เนี่ย
ใช่ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมว่ามันเป็นสมาคมกีฬาที่ที่น่าอิจฉาหนึ่งสมาคมที่แฟนคลับ
อืม
เอาเป็นว่าบัตรราคา ที่ที่คุณได้อะ
ค่ะ
จากการที่คุณขายเนี่ย มันสูงมาก
ใช่
มันคือราคาแบบเหมือนบัตรคอนเสิร์ตเลยแต่ปรากฏว่าคนก็ยังจองกันหมดนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วคือมันเหมือนเปิดมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ กดแบบหมดเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
นี่เมื่อวานในงานแถลงข่าวเหมือนกันค่ะก็มีการแบบว่าเซอร์ไพรส์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเหมือนกันก็มีหลายคนที่เกิดในเดือนนี้ก็มีทั้ง
อ่า
พิมพิชยามียูฟ่าค่ะมีพี่เพียวแล้วก็น่าจะมีพี่สุภัตราไพโรจน์นะคะ
ครับสี่คนนะ
ใช่ค่ะ อ่ะมาดูทางด้าน ตัวตึงของสหรัฐอเมริกาบ้างดีกว่าค่ะที่เขานั่งตุกๆทัวร์กรุงเทพ
อืม
ล่าสุดค่ะทางแอนเดียดูค่ะวีหลังของทีมชาติสหรัฐอเมริกาค่ะพร้อมกับดาน่ารักเก้ค่ะแล้วก็จอร์แดนรัสซันค่ะที่ใช้โอกาสเดินทางมาแข่งที่ประเทศไทยเขาก็นั่งตุกๆที่เป็น signature ค่ะที่นักท่องเที่ยวฝรั่งเขาชื่นชอบทัวร์กรุงเทพค่ะแล้วก็แวะเที่ยววัดโพแล้วก็ไม่พลาดที่จะดื่มน้ำมะพร้าวแบบสดๆคลายร้อนค่ะเรียกได้ว่าก็คือน้ำมะพร้าวการเที่ยววัดแล้วก็การนั่งตุกๆเนี่ยก็คือเป็น
ชอบนะ อืม
signature ของประเทศไทยของเราเลย
อืม
แล้วก็สำหรับทีมชาติสหรัฐอเมริกาค่ะเขาก็จะเหลือเวลาซ้อมอีกประมาณสองวันก่อนที่เขาจะดวลกับอิตาลีในศึก vnl สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนแข่งขันเวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ